คั้นน้ำส้มกันจ้า นี่นะสองลูกได้แค่เนี้ย คั้นสองลูกจ้านี่ได้แค่นี้เอง ได้แค่นี้เอง ได้แค่เนี้ย มากินน้ำส้มสดๆกัน เนี่ย สองลูกนะคะนี่ได้แค่เนี้ย นี่นะ สอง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 ลูกนะนี่ได้แค่เนี้ยเทออกหมดแล้วนะจ้านี่ ได้แค่นี้จะน้ำส้มน้ำส้มสดๆเลยนะคะนี่เดี๋ยวจะคั้นอีกสักลูก นี่ลูกที่สามนะคะนี่อีกลูกหนึ่ง คั้นเสร็จแล้วจ้าสามลูกนะจ้าจะเต็มขวดนี้ไหมนี่ เป็นน้ำส้มสดๆเลยนะคะ เนี่ยพอดีเลยสามสามลูกเบิ่ม สามลูกใหญ่ๆเลย เต็มขวดพอดี เสร็จแล้วค่ะหนึ่งขวดหนึ่งขวดน้ำส้มสดๆนะคะ สามลูกได้หนึ่งขวดนี้นะคะนี่ หนึ่งขวดค่ะ